สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ วันนี้นะทุกท่าน ผมก็ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะมาลุยกันต่อนะทุกท่าน พรุ่งนี้จะไปลุยกันต่อบ้านสามพี่น้องนะ ก็ทำให้มันเสร็จนะครับ ทำให้มันแล้วเสร็จตามกระบวนการนั่นแหละนะครับ ให้มันเสร็จเรียบร้อยตามความน่าจะเป็นนะครับ พรุ่งนี้ วันนี้นะ ผมก็ได้เดินทางนะท่าน วันนี้ผมก็ได้เดินทางไปดูรถเข็นเนาะนะครับ ไปดูรถเข็นปูนนะท่าน ซึ่งประจำทีมงานนะครับ งานจิตอาสาที่ผมทำอยู่เนี่ย ยังไม่มีรถเข็นปูนเนาะนะครับ มันเคยมีสมัยก่อน ตอนที่รวมทีมกันตั้งแต่นาน ตั้งแต่สี่สหายนั่นแหละ เคยมีนะ แต่ว่าเราแยกย้ายกันแล้วก็ไม่ได้เอามานะท่าน นะ ก็อุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็หาเอาใหม่นะ เริ่มต้นใหม่นะครับ <coughs> วันนี้ก็ไปซื้อนะ รถเข็นปูนนะครับ จากพี่รัฐนะท่านนะครับ จากพี่รัฐนะครับ ได้ให้ผมเนี่ยไปหาซื้อรถเข็นปูนแบบของช่างทำเตาเผาศพนะ พี่รัฐก็อยากให้เรามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มันครบนะ ที่มันครบครันนะท่าน อำนวยความสะดวกในการทำงานจิตอาสานะท่าน ก็จะมี FC นะครับ คนหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ มี FC คนหนึ่งก็คอมเมนต์มาไม่ค่อยโอเคนะท่าน ประมาณแบบว่า ไปรีดไถเอาเงินจากพี่รัฐอีกแล้วนะครับ พี่รัฐท่านเป็นคนจิตใจนะครับ ดีนะท่าน มีเมตตานะครับ ใจบุญนะ ช่วยเหลือคนยากจนนะครับ เจ้าของเงินไม่ได้ว่าอะไรนะ ท่านให้มาด้วยใจบริสุทธิ์นะครับท่าน พี่รัฐไม่ได้ว่าอะไร แต่คนคอมเมนต์เนี่ย หาว่าผมเนี่ยไปรีดไถเอาเงินจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ไม่ช่วย หาไม่ช่วย แต่ว่ามาคอมเมนต์ว่าเราอย่างนี้ เราก็รู้สึก ทำไมการที่เราทำความดีเนี่ย แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ท่าน มีอีกหลาย ๆ คอมเมนต์นะท่านคอมเมนต์มา ประมาณแบบว่า ใจบุญทุนคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย ผมพูดตรงนี้เลยนะทุกท่าน ผมขอพูด เพราะว่าผมไม่อยากให้ FC บางคนนะคอมเมนต์มาแบบนี้เยอะนะ มันบั่นทอนจิตใจเรา ผมขอพูดตรงนี้เลยนะท่าน ผมนะครับ ผมไม่มีเงินไปช่วยใครนะท่าน ผมไม่มีเงินที่จะไปสร้างบ้านให้คนอื่นนะครับ ให้กับชาวบ้านชาวช่องคนที่เขาลำบากยากจนเนี่ย ผมไม่มีเงินที่จะไปช่วยสร้างเป็นหลังนะครับ แต่สิ่งที่ผมมีคือ ผมมีช่อง YouTube สามารถกระจายนะครับ ข้อมูลนะครับ นะ และผมมีแรงนะท่าน ผมมีแรงแล้วก็มีฝีไม้ลายมือในการสร้างบ้านนะครับ ผมไม่ได้สร้างบ้านเก่งนะ พอดูได้นะท่านนะครับ ก็เป็นช่างฝึกหัดนะท่าน พอดูได้ พอหลบแดดหลบฝน ไม่ใช่ว่ามีฝีมือนะครับ ผมนะครับ ไม่มีเงินไปช่วยนะครับ ผมไม่มีเงินไปช่วยนะครับ การทำคลิป การทำ YouTube ของผมก็รายได้เดือนหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากมาย เดือนชนเดือนนะครับ เดือนชนเดือนนะครับ เพราะฉะนั้น ลำพังเงินส่วนตัวผมเนี่ย ไม่พอที่จะไปช่วยใครได้หรอกนะท่าน แต่ว่าผมเนี่ยมีแรงนะครับ ผมไม่ใช่ยูทูบที่ร่ำรวยนะครับ ผมเป็นยูทูบจิตอาสานะครับ ผมเนี่ยขอเป็นอาสาในการไปช่วยทำบ้านให้กับแต่ละหลัง ซึ่งคนที่จะออกเงินหรือออกทุนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั่วโลกช่วยกันนะครับ คนละ 1,000 2,000 200 300 คนละ 5 บาท 10 บาท ช่วยกันออก ส่วนผมเนี่ยเป็นคนทำ โดยทุกครั้งที่ทำเนี่ย จะมีบิลมีอะไรมาชี้แจง มันจะได้ตามวัตถุประสงค์ ผู้ใหญ่ใจบุญจะได้สบายใจนะครับ ประกาศตรงนี้นะ ผมนะครับ มีจิตใจที่เป็นอาสานะครับ ผมเนี่ยเป็นอาสานะครับทุกท่าน ผมอาสาไปช่วยนะครับ บ้านแต่ละหลังถ่ายทอดให้ FC ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญนะได้เห็นนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญก็เมตตาเป็นเงินมาให้ผมเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์นะครับ อันเนี้ยนะครับ ผมเนี่ยใจอาสานะครับ FC คอมเมนต์มาแบบใจบุญทุนคนอื่นเหมือนจะด่าผมประมาณนี้ ผมเห็นหลายคลิปแล้วล่ะนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะคล้ายๆ เหมือนเขายูทูบช่องดังๆ อะไรต่างๆ ที่เขาไปช่วย ตอนนี้ก็มีสงครามใช่ไหมล่ะ เขาไปช่วยแบบสงคราม การสู้รบ แล้วก็ช่วยในส่วนของน้ำท่วมภัยพิบัติอะไรต่างๆ นะครับ อินฟลูช่องดังๆ ต่างๆ เขาก็จะมีเงิน เขาดังแล้วเนาะ เขามีรายได้เยอะ เขาก็ไปช่วย บางทีก็มี FC ผู้ใหญ่ใจบุญร่วมสมทบ มันก็เป็นลักษณะเดียวกันแบบนั้นแหละนะท่าน ซึ่งผมชื่นชมนะแบบนั้นนะ ชื่นชมนะอินฟลูดังๆ ต่างๆ ที่ไปช่วยเหลือนะสังคมนะครับ คล้ายๆ ที่ผมทำอยู่ แต่ว่าทำคนละแบบกัน ของผมเนี่ยจะช่วยเหลือคนยากจนสร้างบ้าน แต่อินฟลูดังๆ บางหลายๆ ช่องเนี่ยเขาจะไปช่วยเหลือ เพราะว่ากำลังเขาเยอะกว่าผมเนี่ยหลายเท่าไง เขาทั้งมีชื่อเสียงแล้วก็มี FC เยอะกว่า ผู้ใหญ่ใจดีเยอะ ผู้ใหญ่ใจบุญเยอะกว่า เขาก็ไปตั้งมูลนิธิ เขาก็ไปทำเป็นโครงการใหญ่ๆ ต่างๆ นะครับ หลายๆ โครงการที่เราเห็นนะท่านนะ ก็ลักษณะเดียวกันนะท่าน ของผมเนี่ยยังเป็นตัวเล็กๆ อยู่นะครับ ไม่มีเงินทุนขนาดนั้น ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีแบบให้เป็นล้านๆ แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเท่าที่เราทำไหว ผมทำได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะท่านนะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีสมทบนะครับ มอบให้มากมายขนาดนั้น ผมก็คงจะทำได้เรื่อยๆ นั่นแหละ ก็คงจะไม่ได้ทำทีละสองหลังหรอก ผมก็ทำทีละหลังนี่แหละนะท่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังของผมเนี่ยทำได้ตอนนี้ ผู้ใหญ่ใจดีก็สนับสนุนไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอันคนที่เขาคอมเมนต์มาเนี่ย ใจบุญทุนคนอื่นเนี่ยผมเห็นบ่อยมากนะครับ ผมประกาศตรงนี้เลย ผมเนี่ยไม่มีเงินที่ไปช่วยใคร ผมมีแต่ใจนะ ผมมีใจที่เป็นอาสาที่จะไปช่วยนะท่านนะครับ แต่ถ้าผมอาสาอย่างเดียว ผมไม่ถ่ายคลิปเลย ไม่ถ่ายคลิปลงช่องเพื่อให้มันมีรายได้เลย ผมก็คงจะไม่มีเงินที่จะไปซื้อข้าวกินนะท่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้ที่ผมจะได้เยอะมากกว่านี้มันมีโอกาสไหม มีนะท่าน แต่ผมเนี่ยพอแล้วไงนะครับ บ้านรถอะไรผมก็มีหมดแล้ว ผมก็เลยพอนะครับ ถ้าทำอย่างอื่นเนี่ย ที่มันจะมีรายได้เยอะกว่านี้มีไหม มี แต่มันไม่ได้ช่วยคนไงนะ FC เข้าใจไหม ผมกลับไปขายของวิ่งตลาดนัดเหมือนเดิม ผมก็ยังมีรายได้นะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะครับ หรือไม่ก็ไปทำข่าว ไปทำคลิปนะครับ ตามกระแสที่มันดังๆ ใช่ไหม มีข่าวตรงนี้ก็แห่ไป อย่างเช่นก็สู้รบกันที่ผ่านมาก็แห่ไปที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับ ไปแห่ทำคลิปทำอะไร รายได้เนี่ยมันเยอะกว่านี้อยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่ทำ ผมอยากจะไปช่วยเหลือสังคมแบบนี้ ทำแล้วเรามีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่คอมเมนต์ว่านะท่านว่าใจบุญทุนคนอื่นนะ ขออีกแล้วนะ ประมาณเนี้ย ผมก็จะเห็นบ่อยนะท่าน อย่างเช่นวันเนี้ยที่ผมบอกว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเพิ่นมี เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นเนี่ยได้ดิบได้ดี เพิ่นก็เลยส่งลูกเพิ่นไปเรียนในเมืองนะ เป็นโรงเรียนในเมืองนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ FC ก็ว่าประมาณ ดูถูกแบบครูบ้านนอกอะไรยังไงหรือเปล่า ไม่ได้ดูถูกนะท่าน แต่มันเป็นในลักษณะเหมือนแถวบ้านผมเนี่ย คนที่เขามีกะตังนะ แถวบ้านผมนะ เหมือนถ้าคนครอบครัวไหนที่เขามีเงิน เขาก็จะให้ลูกของเขาเนี่ยไปเรียนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชน โรงเรียนซานโยเซฟ โรงเรียนอะไรที่มันเสียเงินนะ ที่มันครูเขาจะสอนอีกแบบนึงนะครับ ประมาณนั้นนะ ผมก็พูดประมาณนั้น ไม่ได้ดูถูกว่าครูที่ไหนมันก็ดีหมดแหละท่านนะครับ ครูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ไหนเขาก็ดีหมดแหละ FC ก็คอมเมนต์ไปเรื่อย ผมเห็นแล้วก็ โอ้ คิดได้ยังไงว่าผมจะไปดูถูกครูนะครับ ผมเนี่ยไม่มีทางที่จะดูถูก เพราะว่าการที่มันก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่เขานะครับ เลือกสิ่งดีๆให้ลูกเขาอะเนาะนะครับ ซึ่งบ้านของพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยแกก็ไม่ได้มีเงินนะ แต่แกส่งลูกแกเรียนในตัวอำเภอนะครับท่านนะครับ อ้อ และอีกอย่างในตัวหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่มีโรงเรียนด้วยแหละ เขาก็เลยส่งลูกหลานเขาไปเรียนในตัวอำเภอหมดนะ ในชาวบ้านแถวนั้นนะ เขาก็เรียนที่โน่นหมดแหละ ในตัวอำเภอหมดแหละท่าน ก็เป็นเรียนในเมืองกันหมดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าคุณพ่อแกก็สู้นะ สู้ตรงที่แกสามารถหาเงินส่งค่ารถโดยสารให้ลูกได้เป็นรายเดือนนะ เก่งมากนะครับ ครูเขาก็สอนดีเหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เขามีเงินนะครับ คนที่เขาฐานะดีนะ เขาก็จะส่งให้ลูกเนี่ยไปเรียนโรงเรียนเอกชนนะครับ ประมาณนั้น ผมที่จะพูดนะ ประมาณนั้น ไม่ได้มีเจตนาที่ว่า FC ก็คอมเมนต์ว่าผมใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ โอ้ หลายเรื่องนะ วันเนี้ยผมเห็นหลายคอมเมนต์มากที่มือไม่พายแล้วเอาเท้าราน้ำนะ มีเยอะนะท่าน บางทีเราอ่านแล้วก็ โอ้ การที่เราทำจิตอาสา หรือว่าการที่เราทำดีนะ เราทำเพื่อสังคมเนี่ย มันก็มีคนที่เขาไม่ชอบเนาะ ต่อให้ทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบนะครับ มันต่อให้ดีแค่ไหนก็ตามเขาจะไม่ชอบนะครับ หรือไม่ก็คนที่คอมเมนต์เนี่ยเขาชอบยูทูบแบบไปสร้างความเดือดร้อนให้สังคม เขาชอบแบบนั้น ไปแว้นรถ ไปตั้งกลุ่มป่วนเมือง ไปแบบ ไปหาทำอะไรแผลงๆ แบบนี้นะครับ ก็น่าจะชอบแบบลักษณะแบบนั้นก็ไปติดตามช่องแบบนั้นได้นะ แต่ว่าช่องผมเนี่ยจะทำเกี่ยวกับช่วยเหลือสังคมนะครับ จะไปถ่ายบ้านนั้นบ้านนี้ ขาดแคลนตรงนั้นตรงนี้ ผู้ใหญ่ใจบุญก็มอบให้นะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วสงสารก็มอบให้ ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะทุกท่าน เพราะเงินของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่วนคุณไม่อยากจะทำบุญนะ ไม่อยากจะทำทานนะครับ ไม่อยากจะช่วยเหลือคนยากจน หรือว่าไม่อยากจะสนับสนุนร่วมกันในช่องของผมก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยผ่านได้ ก็คือถ้าเกลียดนะ ถ้าเกลียดตัวผมมาก ตัดปัญหาเลยไม่ต้องดูจบนะ ตัดปัญหาคือลบช่องผมนะ บล็อกผมทิ้งไปเลยก็ยังดีนะ ดีกว่ามาคอมเมนต์ให้เสียเวลา เสียลูกตามาฟังเสียงผมให้มันรำคาญหูเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ใกล้เลยนะ ผมเกลียดช่องไหนผมไม่ดูเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกลียดผมมากก็คงจะตัดปัญหาไม่ต้องดูผมเลยอะ ตัดปัญหาไป ตัดปัญหาไป ถ้าเกลียดมากนะ หรือไม่ก็เห็นได้ยินเสียงผมไม่ได้เลยเงี้ย ปัญหามันอยู่ที่โทรศัพท์นะ ไปกดบล็อกผมไปเลย มันจะได้จบ ผมจะได้ไม่โผล่ไปแจ้งเตือนอีก เพราะฉะนั้นก็รีบไปกดนะ บล็อกผมซะ เอาไว้ซะ มันจะได้ไม่แจ้งเตือนอีก เดี๋ยวมันจะรำคาญหูอีกนะ เพราะผมเนี่ย ช่องผมเนี่ยเป็นช่องยูทูบอาสานะท่าน ใครที่มีจิตใจอาสาอยากช่วยเหลือคนยากจนก็มานะครับ ผมมีแรงนะ ผมมีกำลัง ผมอาสาเป็นสะพานบุญให้ ผมไม่ได้มีเงิน ผมบอกตั้งแต่ทีแรกแล้ว ผมไม่ได้รวยนะครับ สาเหตุที่ผมอะมาทำยูทูบจิตอาสา เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้รวย ถ้าผมรวยเนี่ย ผมเอาเงินคนเดียวผมเนี่ยไปช่วยทุกหลังแล้วนะ ถ้าผมเป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านพันล้านเนี่ย ผมเอาเงินของส่วนตัวผมไม่เอากับใครเลยแหละ ผมจะเอาส่วนตัวผมเลยไปช่วยแต่ละหลังนะครับ อันนี้คือกรณีที่ผมรวยนะ แต่เนี่ยผมไม่ได้รวยนะท่าน ผมไม่ได้รวยนะ ผมก็เงินเดือนยูทูบมันบางเดือนก็ไม่ถึงหมื่นเนี่ย มันจะเอาอะไรไปรวยนะ มันก็พออยู่พอกินไปวันๆ นี่แหละนะท่าน พออยู่พอกินนะครับ พอหาซื้อข้าวกินแต่ละสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความสุขเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองดูนะ ลองไปเป็นผู้ให้ดูนะ ผมเชื่อว่าผู้ให้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ท่านเนี่ย ให้แล้วมีความสุข ให้แล้วรู้สึกดีนะครับ ให้แล้วเรา มันมีความสุขบอกไม่ถูกอะ ลองไปเป็นผู้ให้ดูนะครับ ให้อะไรก็ได้ คนที่เขาขาดแคลน คนที่เขาไม่มีนะครับ แล้วจะเห็นรอยยิ้มนะครับ เห็นน้ำตาแห่งความสุขของเขานะครับ ลองไปดูนะ ฉะนั้นก็คนที่คอมเมนต์นะ มาตำหนิมาว่าผมบ่อยๆนะ ก็ตัดปัญหาไม่ต้องดูนะทุกท่านนะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ